ศาสนา
และ
ความเชื่อ
ของ
อาณาจักร
อาณาจักร ศรีวิชัย
ภายหลังเมื่ออาณาจักรฟูนันล่มสลายลงในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นั้น ดินแดนทางแหลมทองได้เกิดการตั้งอาณาจักรศรีวิชัยหรืออาณาจักรศรีโพธิ์ขึ้น ภายใต้การนำของราชวงศ์ไศเลนทร์ ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมแหลมมลายู เกาะชวา เกาะสุมาตรา ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย ทำให้อาณาจักรศรีวิชัยสามารถควบคุมเส้นทางค้าขายระหว่างจีนกับอินเดีย รวมทั้งอาหรับเปอร์เซียและยุโรปได้ อาณาจักรศรีวิชัยเจริญรุ่งเรืองยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี ซึ่งบางช่วงเวลาก็ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรอื่นบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา
ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม กษัตริย์แห่งราชวงศ์ปาละแห่งอินเดียใต้ ได้แผ่ขยายลัทธิมหายานไปทั่วทั้งอินเดียเหนือและใต้ ทำให้พุทธศาสนาในอินเดียได้เปลี่ยนแปลงเป็นมหายานโดยมากในเวลานั้น กษัตริย์ราชวงศ์ไศเลนทร์แห่งอาณาจักรศรีวิชัยและกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปาละทรงมีไมตรีต่อกัน ทำให้ศรีวิชัยได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนานิกายมหายาน โดยเฉพาะนิกายมนตรยานนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จดหมายเหตุของสมณะอี้จิง จัดเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเมืองพันพานหรือตามพระลิง หรืออาณาจักรศรีวิชัย ได้มีการติดต่อกับอินเดียเป็นระยะเวลานาน อีกทั้งยังเคยเป็นศูนย์กลางแห่งปริยัติธรรมที่มีชื่อเสียง โดยท่านได้บันทึกไว้ว่า
อาณาจักรศรีวิชัยนั้น พระพุทธศาสนารุ่งเรืองเหมือนอินเดีย มีสังฆราชชื่อศากยเกียรติ เป็นประมุขสงฆ์ของเมืองใหญ่น้อยหลายร้อยเกาะ อาณาจักรนี้มีพระภิกษุในพระพุทธศาสนานิกายมหายานกว่าพันรูป ปฏิบัติเคร่งครัดเหมือนกับภิกษุในอินเดีย พระจีนที่จะเดินทางไปอินเดียเมื่อผ่านทางนี้ควรแวะศรีวิชัยก่อน เพื่อเตรียมเรียนศึกษาภาษาสันสกฤต และเล่าเรียนวัตรปฏิบัติให้ชำนาญสักปีหนึ่งหรือสองปีจะเป็นการดียิ่ง
มหาเจดีย์บุโรพุทโธที่เกาะชวา เป็นพุทธสถานที่ยิ่งใหญ่มาก โดยมีสถูปแบบมหายาน สร้างขึ้นโดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไศเลนทร์ โดยศิลปะนั้นเป็นแบบผสมผสานระหว่างฮินดูกับชวา เจดีย์พระบรมธาตุไชยา เป็นสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยองค์เดียวที่ยังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด คาดว่าสร้างในขณะที่เมืองไชยาสมัยศรีวิชัยกำลังเจริญรุ่งเรืองสูงสุด มีลักษณะเป็นเจดีย์องค์เดี่ยวทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส พระอวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์องค์สำคัญของพระพุทธศาสนามหายาน ที่มีผู้เคารพศรัทธามากที่สุด และเป็นบุคลาธิสถานแห่งพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าทั้งปวง
นอกจากนี้ยังพบหลักฐานของโบราณสถานในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกายที่เกาะชวา แสดงให้เห็นว่าชาวพื้นเมืองได้ยอมรับการนับถือเทพเจ้าของอินเดียเข้ากับความเชื่อพื้นเมืองของตน คือการบูชาบรรพบุรุษ ทำให้ทราบว่ามีการนับถือศาสนาพราหมณ์อย่างแพร่หลายก่อนที่อาณาจักรศรีวิชัยจะเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนา ส่วนนิกายเถรวาทน่าจะมีความสำคัญอยู่บริเวณกรุงตามพระลิง เพราะอิทธิพลเดิมยังฝังรากอยู่ อาจจะสันนิษฐานได้ว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด นั้น ภาคใต้ของไทยในอดีตในยุคอาณาจักรตามพระลิงศรีวิชัย พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมีศูนย์กลางแห่งความมั่นคงณเมืองนครศรีธรรมราช พระพุทธศาสนานิกายมหายานมีศูนย์กลางอันมั่นคงณเมืองไชยา หลังจากพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้ว พระพุทธศาสนานิกายมหายานแห่งอาณาจักรศรีวิชัยเป็นอันล่มสลายไปพร้อมๆกับนิกายมหายานแห่งละโว้ เพราะอาณาจักรสุโขทัยขยายมาถึงละโว้และหัวเมืองที่ขึ้นอยู่กับอาณาจักรศรีวิชัย นอกจากนี้อาณาจักรศรีวิชัยยังถูกพวกมาชปาหิตในชวารุกขึ้นมาและได้แบ่งดินแดนไปอีก ส่วนพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทโดยเฉพาะลัทธิลังกาวงศ์หลังพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเป็นลำดับ เพราะ หนึ่ง มีผู้ปกครองขึ้นมาเป็นลำดับ เพราะนับถือและให้การสนับสนุน สอง อยู่ในอาณาจักรที่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมีผู้ปกครองและประชาชนนับถือเป็นส่วนใหญ่